ยังจำคดีที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่สี่เมษายนได้ไหมครับที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านเหล่านาดีตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เขาเป็นบ้านกลางทุ่งนา
ค่ะ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่
อืม
ตรงจุดที่เป็นเหมือนกับโต๊ะหน้าบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเออตอนเช้าก็เห็นนั่งกินข้งกินข้าวกับเพื่อนอยู่ สามสี่ คน ตอนเย็นๆเพื่อนบอกอ่ะคนนู้นก็ไปนู่นคนนั้นไปนี่ย้อนกลับมาดูคนแรกบอกเห็นนอนฟุบนึกว่าหลับ ก็ออกไปอีกคนนึงกลับมาดูเอ๊ะนอนฟุบ
อืม
ลองพลิกตัวดูเอาถูกยิงตาย
ค่ะ
ตำรวจเรียกเพื่อนมาถามหมดนะฮะ สามสี่คนที่นั่งกินข้าวกินเหล้าอะไรอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
ทุกคนปฏิเสธหมด อ่าก็ยังคิดกันอยู่ว่าตกลงใคร
ค่ะ
เออใครจะทำนะฮะล่าสุดวันนี้ตำรวจได้ตัวผู้ที่ก่อเหตุยิงเขาตายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อื
นะ
ม
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อค่ำวันที่สี่เมษายนนะครับผู้ตายชื่อว่านายวงศกรศรีแตงอายุสามสิบเจ็ดปีถูกยิงเข้าที่หน้าอกเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะกินข้าว มีเหล้ามีอาหารรอยวางอยู่ทีแรกยังคิดว่ามีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนในวงเหล้า แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตแต่เพื่อนก็ปฏิเสธหมดนะเพราะว่าชาวบ้านเขาเห็นว่าผู้ตายนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนนี่นะครับ ตำรวจสภ.บ้านเป็ดสุดท้ายสืบสวนสอบสวน จนสามารถไปจับกลุ่มมือยิงได้แล้วนะครับมือยิงชื่อว่านายประภาสลีปานอายุห้าสิบปีนะไปจับได้ที่ริมแม่น้ำชีบ้านหนองย่าข้าวนก จับได้เย็นเมื่อวานนี้ เจ้าตัวสารภาพว่ายิงเขาตายจริงเพราะว่าโมโห แล้วก็ถูกหาเรื่องก่อนนะฮะอันนี้ที่ผู้ต้องหาอ้างนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวไล่ให้แต่ไปฟังที่ผู้ต้องหาได้สารภาพเอาไว้ก่อนนะครับ
ผู้ตายไปฟันบ้าน
ฟันบ้านกลับไปไปห้องท้าท่า
ฟันบ้านเมีย กับห้องท้าทายเรา
ว่า คันบักได้ไงออกมาเจอกับกู
บอกได้แน่ว่าเจอกูรอดซึ่งของนั้นเป็นรุ่นคนรุ่นไหนครับเจ้ารุ่นเดียวกันปะ
นะครับ มันรุ่นเหรียญนะครับ
รุ่นเหรียญ
ช่วงที่เขาท้าทายนี่เขาไปท้าทายตอนไหนคะพ่อคะ
ท้าทายตอนที่ผมไม่อยู่
เป็นวันเดียวกับที่ตายไหมคะ
ใช่คนเดียวท้าทายตอนที่ผมไม่อยู่ว่าเมียผมอยู่บ้านคนเดียว
นี่ครับนายประภาสก็ สารภาพกับตำรวจโดยอ้างว่าถูกหาเรื่องก่อน นายประภาสบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับก็คือช่วงค่ำวันที่สี่เมษายนที่ไปยิงเขาตายเนี่ย วันนั้น ผู้ตาย ก็คือนายวงศกรศรีแตง ถือมีด มาฟันข้าวของที่บ้านเขาจนพังเสียหายฟันประตูฟันหน้าต่างพังเสียหายหมดบ้านอยู่ใกล้กันนะครับตอนนั้นไม่มีใครอยู่ที่บ้าน แล้วผู้ตายก็กลับไปที่เถียงนาซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของนายประภาส ที่เป็นผู้ต้องหาประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะ แล้วสักพักหนึ่ง เดินย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งพร้อมกับมีดอันเดิม ตอนนั้นภรรยาของนายประภาสกลับมาถึงบ้านพอดี นายประภาสอ้างว่า นายวงศกรก็เอะอะโวยวายแล้วต่อว่า ที่บ้านของตน เรื่องไปจั๊มไฟจากหม้อแปลงไฟฟ้า หาว่านายประภาสเนี่ยขโมยไฟหลวงทำให้ไฟของคนอื่นเนี่ยเขาตก
ค่ะ
ไฟบ้านอื่นเขาตก ภรรยาของนายประภาสตอนนั้นก็ตกใจรีบโทรหานายประภาสแล้วก็บอกว่า นายวงศกรมาอาละวาดอยู่ที่บ้านเมามาด้วยข้าวของในบ้านเนี่ยพังเสียหายหมด นายประภาสบอกว่าตอนนั้นที่ภรรยาโทรมาบอกได้ยินเสียงปลายสายเนี่ยเป็นเสียงผู้ตายพูดแทรกเข้ามาลักษณะท้าทายหาเรื่อง ก็เลยรีบกลับมาที่บ้าน พอมาถึงบ้าน ก็มาหยิบปืน ซึ่งนายประภาสอ้างว่าปืนอันเนี้ยปกติมีเอาไว้ใช้ยิงนกนะฮะ แล้วก็ถือปืนเดินไปหานายวงศกรที่บ้านซึ่งตอนนั้นนายวงศกรกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ นั่งดื่มเหล้ากินข้าวอยู่ที่กระท่อมเถียงนานะฮะ พอไปถึงนายวงศกร ลุกขึ้นมาแล้วพูดจาท้าทาย แล้วเอามือไปที่ด้านหลังนะฮะทำท่าลักษณะคล้ายกับจะชักปืนออกมา
ค่ะ
นายประภาสซึ่งเอาปืนมาด้วย อ้างว่าพอเห็นว่านายวงศกรทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมา ก็เลยยิงสวนลอดรั้วเข้าไป กระสุนมันเข้ากลางอกของนายวงศกรพอดีนะฮะนายวงศกรก็ฟุบไป กลางโต๊ะที่กำลังนั่งกินเหล้าอยู่
อืม
ตอนนั้นอยู่คนเดียวนายวงศกรเนี่ยแล้วนายประภาสก็เลยหลบหนีไป นายประภาสบอกว่า นายวงศกรผู้ตายเนี่ยไม่ให้เกียรติเขานะปืนที่เอาไปใช้ยิงเนี่ยเป็นปืนแก๊ปปกติเอาไว้ยิงนกยิงหนู วันนั้นไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าให้ตายกะว่าจะยิงแค่ขู่
ค่ะ
อ่าเพราะเห็นว่านายวงศกรเนี่ยทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมาเอามือไปไพล่หลัง แล้วที่สำคัญเนี่ยนายประภาสบอกว่า ผมขอพูดจากใจจริงเลยนะ ว่าผม ไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ก่อเหตุ เพราะนายวงศกรชอบหาเรื่องคนในพื้นที่ไม่มีใครชอบนิสัยนายวงศกร กฎหมายจะว่ายังไงกับผมก็ว่าไปตามกระบวนการก็แล้วกันอ่าอันนี้เขาอ้างนะ
อืม ค่ะ
อ่าตำรวจแจ้งข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนแล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะนะครับพรุ่งนี้จะคุมตัวส่งฟ้องศาลนะฮะ
อืม
แต่ไม่ว่าคุณจะไม่พอใจยังไงคุณก็ตัดสินกันแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ